แม่หมูพิมพกาตอบกลับคอมเมนต์คนสนิท ปมเจอดราม่าด้านหนุ่มกรรชัยขอพูดบ้าง กลายเป็นอีกเรื่องที่ทำเอาแฟนๆต่างเศร้าใจไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ ถึงกรณีการเลิกราของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก กับแฟนหนุ่มนายณภัทร โดยที่ฝ่ายชายได้ออกมาแถลงข่าวพร้อมเปิดเผยว่ามันไม่มีใครที่ต้องโทษเลย นอกจากตนเองที่ผ่านมาบาลานซ์ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีหลังจากงานแถลงข่าวจบลง แม่หมูพิมพกาก็ได้ตอบกลับคำถามชาวเน็ตที่เข้ามาแซะมีความสุขหรือยังคะแม่ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว และตอบกลับไปว่าอย่ารู้ดี รอแม่พูดบ้าง ต่อมาทางด้านหนุ่มกรรชัย รุ่นพี่คนสนิทของนายณภัทรและใบเฟิร์นก็ได้พูดผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งเจ้าตัวก็ถือโอกาสแนะนำแม่หมูอีกด้วย โดยกล่าวว่าด้วยความหวังดี ขอให้แม่หมูไม่ต้องออกมาพูดอะไรแล้ว อยู่เงียบๆ อยู่เฉยๆดีกว่า แค่นี้เด็กสองคนก็เสียใจมากพอแล้ว ไม่ต้องออกมาพูด แต่ด้วยความเป็นแม่ แม่หมูก็เรียนรู้ความเป็นแม่ เพราะแม่หมูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยการแถลงข่าวเมื่อวาน นายตอบได้ดีมาก ไม่ได้อวยกันแน่นะ โดยนายพูดได้ใจความมาก ที่สำคัญน้อมรับทุกอย่างไว้กับตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องของแม่ที่หลายคนพุ่งเป้า นายก็ยอมรับไว้เองทั้งหมด เพราะฉะนั้นบางครั้งเรื่องนี้ก็มีผลกระทบบ้าง ทั้งนายและใบเฟิร์น รวมถึงแม่หมูพิมพกา ก็ต้องรับผลกระทบ แต่ถ้าออกมาพูดอีกก็ไม่จบ และเรื่องนี้ก็ต้องขอร้องสำหรับคนที่เป็นวงใน รู้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่รู้เรื่องตัวเอง คนรู้เขาไม่พูดหรอก เป็นเรื่องของคนสองคน ไปกล่าวหาว่าใบเฟิร์นมีคนอื่น ซึ่งไม่ใช่พวกวงในตัวดีเลย และในอีกมุมหนึ่งคนสนิทของแม่หมูพิมพกาก็ได้ตัดสินใจโพสต์ข้อความในมุมที่ตัวเองได้รับรู้มาว่า น้องออกมาพูดชัดเจนแล้วนะคะ แม่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หยุดดราม่าใส่แม่ ใครดูสัมภาษณ์น่าจะเข้าใจ แม่อยู่ในพื้นที่ของแม่ ไม่ออกมาตอบโต้อะไร เพราะว่าแม่รักน้องมาก อย่าทำให้แม่ต้องลำบากใจไปกว่านี้เลย ถ้าเป็นกำลังใจให้ทุกคน ก็อย่าโยงให้ใครผิด เพราะว่าเรื่องนี้แม่ได้รับผลกระทบเต็มๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวออกความเห็นนะคะ งดดราม่าทุกกรณี ซึ่งแม่หมูพิมพกาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับไปว่า ขอบคุณมากจะมีสักกี่คนที่เข้าใจ มีตาที่เข้าใจ เพราะทุกเสาร์อาทิตย์ก็มีแค่ตาที่ขี่รถมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเลยนะคะ